สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้มาทำ quest สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลย เป็น quest ต่อเนื่องที่มาจากของมิรันดา quest จำกัดนะครับ quest ที่เจ็ดอ่าโอเค เราไปที่โรงแรมเมืองวอร์เรนคูดครับ อ่าขึ้น quest เลย อ่าคุณต้องการช็อกโกแลตไหมอ่าโทริโนโทริโนมาหาคาชูป้า คุณเป็นยังไงบ้าง คาชูป้า คาชูป้าว่าไงเอ๊ะโทริโนเหรอ อ่าคุณรู้สึกดีขึ้นหรือยัง เพราะว่าตอนนั้นโทริโนบาดเจ็บนะโดนโจรสลัดฟันนะใช่ ฉันก็ได้รักษาตัวเองดีขึ้นเลยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณคุณที่ช่วยรักษาพยาบาลดูแลผม ให้กลับมามีสุขภาพดีคาชูป้าว่าฮิฮิไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ฉันก็เพียงแต่เฝ้าดูคุณโทริโนว่านั่นเพียงลำพังที่ได้ช่วยฉันก็ได้มากเลยนะ โอ้จริงเหรอคะ นั่นทำให้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจเลย แต่ว่าคุณมาที่นี่ง่ายเลยนะ งานเทศกาลก็ได้สิ้นสุดแล้วโทริโนว่าผมไม่สนใจเกี่ยวกับเทศกาลหรอกครับ ผมสนใจเกี่ยวกับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนครับ <laughs> อะไรเหรอคะอืมแต่กาชูป้าว่าโทริโนนี่ครับโปรดรับนี่ไปครับอะนี่คืออะไรเหรอคะอืมโทริโนว่านี่คือช็อกโกแลตที่มันจะเป็นของแข็งที่เรียกว่าช็อกโกแลตครับอ่าคาชูป้าว่าจริงเหรอคะฉันไม่เคยมีความคิดว่าคุณจะกลับมาด้วยช็อกโกแลตแบบนี้นั่นทำให้ฉันประหลาดใจเลยค่ะ โอ้อร่อยจังเลยค่ะ คาชูป้าว่า นี่มันหวานแล้วก็นุ่มด้วย นี่คงไม่เคยเป็นเหมือนกับช็อกโกแลตที่ฉันรู้จักมาก่อนเลยนะคะ ขอบคุณคุณสำหรับสิ่งนี้ที่มานำมาให้ฉันนะคะ เราไปดูต่อกัน ถ้าฉันไม่มีอะไรให้คุณตอนนี้นะ นั้นไม่เป็นไรหรอกครับ โทริโนว่า ผมเห็นคุณมีความสุขมันก็เพียงพอแล้วครับ <laughs> โอโตริโนว่ายาวเลย ด้วยช็อกโกแลตที่เป็นของขวัญ เป็นความจริงที่เป็นความรู้สึกสำหรับคุณคาชูป้า ถ้าเราจะไปเดินข้างนอกด้วยกัน จะรังเกียจไหมครับ ผมมีบางสิ่งบางอย่างจะบอกคุณครับ เอออะไรเหรอคะ คุณมีอะไรไหมคะ <laughs> โอเค จบ quest จริงๆแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เควสจำกัดก็เนื่องในเทศกาลวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
May be bitter, but its results are sweet.
อืม ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่โลกเรานะครับ อ่าเราก็มีความรักให้แก่ทุกๆท่าน ทุกๆคนก็ให้ความรักแก่กันและกันนะ
Welcome to the best tavern in the world.
ครับ ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมนะครับ วันนี้มีอะไรน่าสนใจผมก็นำคลิปมาให้ชมกันต่อนะครับ โอเคครับ สุขสันต์เทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ สวัสดีครับ